สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องความสำเร็จเล็กๆที่ยิ่งใหญ่นะคะ ความสำเร็จเล็กๆที่มีในแต่ละวัน คือความสำเร็จที่สำคัญในความเป็นจริง คำกล่าวนี้มีความหมายมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะ คือในแง่ของการที่คนเราจะมีคุณภาพใจที่ดี มี self-esteem ที่ดี ส่วนหนึ่งต้องมีความสามารถทางจิตใจนะคะ ในการเข้าใจแง่มุมความหมายของคำว่าความสำเร็จนะคะ หลายคนจะให้ความสำคัญหรือนิยามความสำเร็จคือความสำเร็จที่ที่ใหญ่ๆนะคะ ความสำเร็จที่เราชนะคนอื่น ความสำเร็จที่ทุกคนปรบมือให้เรา หรือทุกคนชื่นชมยกย่องเรานะคะ คือคนจะไปตั้งความหมายของความสำเร็จเท่ากับสิ่งนั้นนะคะ ความจริงความเป็นจริงแล้วของชีวิตเนี่ย ชีวิตเราในการใช้ชีวิตในแต่ละวันจะมีมีหลายๆเรื่องนะคะ ที่เราก็ต้องอาศัยความตั้งใจ ความใส่ใจ และความพยายามเข้าไปนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนเห็นและจะต้องแบบว่าจากชื่นชมและยกย่องเรา มัน มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เหมือนกับเป็นการเอาชนะหรือแข่งขันเหนือใคร อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เหมือนแปลว่าเราเนี่ยทำเรื่องนี้ปุ๊บคือเราเป็นผู้อยู่ เอ่อ เป็นท็อปของสังคม เป็นเบอร์หนึ่งของสังคม หรือมันไม่ได้แปลว่าเราจะได้เงินทองหรือความสำเร็จในแง่ชื่อเสียงนะคะ หรือเกียรติยศอะไรที่แบบมากมายนะคะ ซึ่งตีการตีค่าความสำเร็จไปในแค่แบบนั้นเนี่ย เป็นการมองความสำเร็จในมุมที่ที่ยังไม่ได้เข้าใจความหมายของความสำเร็จที่ลึกซึ้งนะคะ และการที่ไปตีค่าว่าความสำเร็จเท่ากับสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันก็จะมีผลเนาะต่อจิตใจมากๆเลยนะคะ ว่าเราจะต้องไปถึงจุดนั้นเท่ากับว่าเราสำเร็จ ถ้าไปไม่ถึงจุดนั้นแปลว่าเราล้มเหลวเงี้ยค่ะ แล้วก็มันเป็นอันหนึ่งเลยนะคะ ที่การไปตีค่าความสำเร็จอยู่แค่ตรงนั้นเนี่ย มันจะมีผลกับเรื่องการหาคุณค่าของตัวเองไม่ค่อยเจอด้วยนะคะ เมื่อหาคุณค่าของตัวเองไม่ค่อยเจอเนี่ย มันจะส่งผลกับคุณภาพใจได้มากๆเลยนะคะ การที่เราหาคุณค่าของตัวเองไม่เจอเนี่ย มันเกิดจากการที่เราหาไปผิดจุดค่ะ ผิดจุดยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาฟังเรื่องความสำเร็จกันนะคะ ความสำเร็จที่มีความหมายจริงๆของชีวิตคือ ความสำเร็จเล็กๆที่มีในแต่ละวันนี่แหละค่ะ มันคือความสำเร็จที่สำคัญในความเป็นจริงยังไงนะคะ เราลองนึกดูเนาะ เอาเรื่องง่ายๆเลยนะคะ แค่สมมุติว่าตื่นตอนเช้าเนี่ย หลายคนแค่ลุกออกจากเตียงเนี่ย ก็เป็นเรื่องยากลำบากอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็หลายครั้งเนี่ยบางทีเราก็เลยไม่ได้ลุกจากเตียงตามที่เราตั้งใจไว้ เช่น สมมุติว่าเราจะต้องลุกขึ้น หกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้า เพื่อที่จะไปทำกิจกรรมแต่ว่าประจำวันตอนเช้าได้ทันเนี่ย แต่ว่าโอเค บางคนก็มันจะมีความงัวเงียเป็นธรรมดานะคะ เราก็ไม่สามารถลุกออกจากเตียงได้ แล้วก็เลยทำให้เลทไป เช่นเลยไป สิบ นาที สิบห้า นาที ครึ่งชั่วโมง หรือบางคนก็เลทเป็นชั่วโมงก็มีนะคะ ฉะนั้นจริงๆเนี่ยสมมุติว่าเราตั้งใจว่าเราจะตื่น หกโมง หรือ เจ็ดโมงนะคะ ซึ่งการตื่นตามเวลานั้นเนี่ยจะช่วยให้เราทำกิจวัตรประจำวันตอนเช้าได้เรียบร้อย แล้วก็อาจจะไปเรียนหรือไปทำงาน หรือว่าลุกขึ้นมาทำสิ่งที่เราอยากทำได้แบบในเวลาที่เหมาะสมอะนะคะ ถ้าเราตื่นได้ตามนั้นน่ะ ทุกอย่างจะรันสมูทชีวิตเราจะเหมาะสม ฉะนั้นถ้าเราสามารถตื่นได้ตามที่เราตั้งใจไว้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วนะคะ โดยไม่ต้องไปแข่งกับใครเลย จำเป็นเลยนะคะ เราไม่ต้องไปเหนือใคร มัน มันไม่ใช่เรื่องนะคะ เรื่องที่สำคัญคือเราสามารถทำได้ตามความตั้งใจของเรา เราจะต้องฝ่าฟันกับอะไรคะ ความง่วง การเอาชนะของเราตอนนั้นก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องเอาชนะความรู้สึกง่วงในตอนนั้นนะคะ ที่อาจจะดึงให้เราแบบผลักเราลงกลับไปนอนอะไรเงี้ย ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามฝืนขึ้นมาเพื่อที่จะลุกขึ้นมาต้านความง่วงตรงนั้น เพื่อที่จะลุกขึ้นมาตามเวลาที่เราตั้งใจไว้ ฉะนั้นเราสามารถตื่นได้ในตอนเช้า คือความสำเร็จแล้วนะคะ ฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะ ความสำเร็จเล็กเล็กๆที่มีในแต่ละวันเนี่ย แค่เราแค่การตื่นตอนเช้าได้ตามเวลาที่เราตั้งใจเนี่ย ก็คือความสำเร็จที่สำคัญในความเป็นจริงเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเราตื่นขึ้นมาเราก็สามารถทำชีวิตเราได้อย่างที่เราตั้งใจไว้ หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าเราตื่นสายไป สิบ นาที สิบห้า นาที หรือ ยี่สิบ นาที ครึ่งชั่วโมง หรือเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย มันก็จะมีผลกับเราแล้ว เช่นออกจากบ้านช้าลง บางทีแค่ออกจากบ้านช้าลงไป ห้า นาทีชีวิตก็เปลี่ยนแล้วนะคะ รถก็จะติดหนักมาก หรือ เอ่อ บางทีเลท ยิ่งบางคนเลทเป็นชั่วโมงเนี่ย โอ้โห แบบเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ หลายๆเรื่องที่จะต้องรีบเตรียมก่อนเวลาไปทำงาน ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรเลย มีแต่ความฉุกละหุกไปหมด อะไรเงี้ย เอกสารอาจจะลืมนะ จริงตอนเช้าตั้งใจตื่นขึ้นมาเตรียมข้าวเตรียมของ เอาไม่ได้เตรียมอะไรเลย เพราะว่าเร่งรีบออกจากบ้าน แล้วก็พอเราเร่งรีบเร่งรีบเราก็อาจจะขาดสติ ก็ทำนู่นทำนี่ผิดพลาดไปหมดอะไรเงี้ย ฉะนั้นชีวิตหลังจากที่เราตั้งใจไว้แล้วมันไม่ได้เป็นตามเวลาที่เราตั้งใจ มันก็อาจจะล้มเป็นโด- โดมิโนได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นที่บอกนะคะว่าเรื่องเล็กๆเนี่ยแต่ยิ่งใหญ่นะคะ มีความหมายใช่ไหมคะ สมมติอ่ะแค่เรื่องตื่นตอนเช้าได้ตามเวลาก็คือความสำเร็จและที่เป็นจริงในชีวิตจริงเราเลยนะคะ อ่ะหรือง่ายๆนะคะ เช่นออกกำลังกาย การออกกำลังกายก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับหลายคน ซึ่งหลายๆคนก็รู้ว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนต่อสุขภาพ อืม แล้วก็ยิ่งในชีวิตของคนยุคใหม่ การเคลื่อนไหวของร่างกายเรามันจะน้อยลงเรื่อยๆนะ ตามความสะดวกสบายของชีวิต เช่น จะกินข้าวก็มีมือถือเราก็กดกดกดใช้นิ้วก็พอไม่ต้องเดินไปซื้อ ก็มี Delivery มาส่งถึงบ้านใช่ไหมคะ มีไรเดอร์มาส่งถึงบ้าน หรือ เอ่อ เราจะแบบทำธุรกรรมธนาคาร เราก็ไม่ต้องเดินไปธนาคารแล้ว เราก็แค่ใช้นิ้วกดๆในมือถือ เอาปุ๊บ มันก็สามารถจะทำธุรกรรมได้หมด ฉะนั้นเราเคลื่อนไหวน้อยลงไปเรื่อยๆ น้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเพียงพอกับการ เอ่อ การ กับ กับสุขภาพที่ดีไหม ไม่เพียงพอเนาะ ฉะนั้นการออกกำลังกายอย่างน้อยให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์จึงสำคัญใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็รู้ว่ามันสำคัญเนาะ ฉะนั้นการ การออกกำลังกายที่เอาเข้ามาเพื่อจะช่วยเสริมให้การเคลื่อนไหวของร่างกายในแต่ละวันเราเพียงพอเนี่ย ก็จำเป็นเนาะ แต่ว่าเราก็ทำไม่ได้สักที เพราะเราก็จะพอถึงเวลาเราก็จะรู้สึก โอ้ ไม่มีแรงไม่อยากทำเบื่ออะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ความรู้สึกแบบสนุกเนาะ เหมือนไปกินหมูกระทะใช่ไหมคะ หมูกระทะนี่เราไปได้เลยไม่อิดออดใช่ไหม แต่ถ้าพอออกกำลังกายปุ๊บ โอ้ อิดออด อิดออด เพราะร่างกายจะรู้สึกไม่ชิลไม่สบายนะคะ ฉะนั้นสมมุติว่าแค่การออกกำลังกายอย่างเงี้ย สมมุติเราตั้งใจจะออกใช่ไหมคะ ออกกำลังกายจะสักสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีอย่างเงี้ย แค่เราลุกขึ้นมาทำได้อย่างที่เราตั้งใจว่าเราจะออกกำลังกายให้ได้วันนี้นะคะ สิบห้านาที ที่ตั้งใจไว้หรือยี่สิบนาทีที่ตั้งใจไว้ พอทำ พอทำได้เราก็ต้องแบบ โอ้โห โอเคเลย ชื่นชมตัวเอง เย่เลยอย่างเงี้ย อืม ว่าเราทำได้นะวันเนี้ย ฉะนั้นการที่เราออกกำลังกายได้ในแต่ละวันตามที่ตั้งใจไว้นั่นก็คือความสำเร็จในชีวิตนะ อ่ะ หรืออย่างเช่นการที่งดกินของหวานก่อนหกโมงเย็นเนี่ยค่ะ เออ การกินของหวานตอนค่ำๆก็ไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนเนาะ มันก็น้ำตาลก็มันก็จะมีการแบบว่าไปสะสมในร่างกายได้มากกว่าปกติด้วยใช่ไหมคะ ฉะนั้นใครทำได้ก็เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนาะ ถ้าทำแบบนี้ได้ในแต่ละวันแต่ละวันหลายคนน้ำหนักลดลงไปได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ทำให้ แล้วก็จริงๆเลยศาสตร์ชะลอวัยเขาก็ไม่ควรกินของหวานหลัง ห้าหกโมงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นพวกนี้มันก็มีความหมายหลายๆเรื่องกับสุขภาพเนาะ ฉะนั้นแค่เราทำเรื่องนี้ได้ไม่งดกินของหวานหลัง ห้าหกโมงเย็น อ่ะ ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น สังเกตไหมคะว่าความสำเร็จเล็กๆที่มีในแต่ละวัน ความสำเร็จที่สำคัญในความเป็นจริง เห็นไหมคะ มัน มันเป็นจริงแล้วมันดีจริงๆกับชีวิตเรา ไม่ต้องแข่งกับใครนะคะ แค่เราสามารถที่จะดูแลตัวเราอย่างที่เราตั้งใจนะคะ โดยไม่ตกไปแบบว่าข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นความ อยากจะสบาย อยากจะชิล หรือตามใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่แหละคือความสำเร็จละ หรือว่าเราตั้งใจจะลดกาแฟเนาะ บางทีบางคนติดกาแฟมากกินจนกระทั่งแบบว่าอาจจะเปลืองเงินด้วยเนาะ โหแก้วนึงก็หลายตังค์เนาะ น้ำหนักก็ขึ้นเนาะ เออ มันมีน้ำตาลมีอะไรเยอะใช่ไหม เออ แล้วก็นอนไม่หลับด้วยเนาะ นอนไม่ดีอะไรเงี้ย อ่ะ สมมติก็ต้องลดกาแฟลง อาจจะกินหลายแก้ว ตั้งใจจะเหลือแก้วเดียวก่อนเที่ยง อ่ะ สมมุติถ้าเราทำได้ก็ถือเป็นความสำเร็จแล้วในแต่ละวันนะคะ หรือว่าบางคนตั้งใจอยากจะมีช่วงเวลาได้คุยกับครอบครัวบ้าง เพราะว่า เวลาชีวิตเรายุ่งๆเราก็ลืมอะไรเงี้ย บางคนก็ตั้งใจว่าโอเคฉันจะโทรหาครอบครัววันละห้านาทีสิบนาทีทำทุกวันเลยนะอะไรเงี้ย ฉะนั้นถ้าเราทำได้ในแต่ละวันก็คือความสำเร็จแล้วค่ะ ฉะนั้นจริงๆแล้วความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่จริงๆก็คือการใส่ใจให้ความสำคัญกับทุกความสำเร็จในชีวิตนะคะ แม้จะเรา เราจะรู้สึกเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะคะ แต่มันคือเคล็ดลับสำคัญของคุณภาพใจที่ดีของจริงเลยนะคะ ฉะนั้นความสำเร็จเล็กๆที่มีในแต่ละวันนี่แหละที่เล่ามาทั้งหมดเนาะ แล้วจริงๆมีอีกหลายๆเรื่องนะคะ ที่เราตั้งใจและถ้าเราทำได้นั่นแหละเราก็ชื่นชมตัวเองได้เลยว่าเราอะเจ๋งมากนะคะ ไม่ง่ายนะ เพราะบางคนเนี่ยตั้งใจจะออกกำลังกายตั้งแต่ปางแบบว่า อ่า ความตั้งใจตั้งแต่ปีใหม่ใช่ไหมคะ หลายคนจะตั้งว่าปีใหม่ฉันจะทำอะไรบ้าง ยังทำไม่ได้จนถึงผ่านมาสามเดือนเลยเนาะ ไม่ ยังไม่มีวันไหนลุกออกกำลังกายเลยสักวันใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าตอนไหนทำได้ โอ้โฮ เราต้องชื่นชมเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันคือสิ่งที่มีความหมายกับเราจริงๆนะคะ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราตั้งเป้าหมายนะคะ มันเป็นเรื่องเล็กๆในแต่ละวันนี่แหละ แต่มันคือความสำคัญ เพราะว่ามันมีความหมายกับชีวิตเราจริงๆ มันมีความหมายกับสุขภาพ มันมีความสุขทางจิตใจกับเรา หรือมันมีความสำคัญกับคนสำคัญในชีวิตของเรา ฉะนั้นความช่วงเวลาเหล่านี้ค่ะ คือช่วงเวลาเล็กๆที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะ มันมีความหมายจริงๆ ก็ถ้าเราทำได้นะคะ เราก็สามารถที่จะชื่นชมว่าเราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ อ่ะ ฉะนั้นก็คือความสำเร็จเล็กๆที่มีในแต่ละวัน คือความสำเร็จที่สำคัญในความเป็นจริงนะคะ ฉะนั้นขอให้เรามาชื่นชมความสำเร็จที่เราทำได้ เราลุกออกมาตอนเช้าได้อย่างที่ตั้งใจ อ่ะ ลุกออกจากเตียงได้ เราออกกำลังกายได้อย่างตั้งใจ อ่า หรือว่าเรา เอ่อ สามารถงดของหวานได้ ลดกาแฟลงได้ หรือสามารถ เอ่อ หรือมีการแบบว่าสามารถทำได้ตามที่ตั้งใจ คือการโทรหาคนครอบครัวของเราหรือคนสำคัญของเราตามที่เราตั้งใจอย่างเงี้ยค่ะ หรืออีกหลายๆอย่างได้เลยนะคะ ที่ทุกท่านมองว่า เออ ถ้าเราทำสิ่งนี้ในแต่ละวัน มันจะเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตเราจริงๆนะ อะไรเงี้ย แล้วถ้าท่านทำได้ ท่านคือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้เราอยากจะเชื้อเชิญทุกท่านมารู้จักว่าความหมายของ ของความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไรนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับฟังความนี้กันนะคะ ก็หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ในการหาเห็นแง่มุมของความสำเร็จนะคะ แล้วเราไม่ต้องไปนั่งรอคอยความสำเร็จแบบใหญ่ๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็พอเราไม่ได้สิ่งนั้น เราก็ตีค่าว่าเราประสบความสำเร็จและล้มเหลว ซึ่งไม่จริง ซึ่งไม่จริง อ่า ความสำเร็จอันนั้นเราก็ทำไปนะ มันโกใหญ่ในชีวิตเราก็เดินไป แต่ว่าระหว่างทางเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละคือของจริงนะคะ ที่เราก็ทำประสบให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่มาแชร์มารับฟังกันนะคะ มีความเห็นอย่างไรก็แชร์ลงได้นะคะ ในข้อความคิดเห็นนะคะ อ่า แล้วก็คำไหนถ้ามีความพูดไปทำให้ท่านไม่สบายใจก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ